เกี่ยวใส่มือของทางพิมพิชยานะคะ
อ่ะนั่งรอ ขอมือ
ได้ดีครับไหลหลังตีโดนบล็อกโอ้โห
ขอมือ
นี่ครับ
อ่ะ
โดนบล็อกของโซบาโนวิช
7-3 แล้ว
อุ้ย
นะครับจังหวะลูกไหลหลังของอาติยา
หล่น นี่นะคะทุกคน
ตีแบบไปป้ายนะคะสุดแขนแล้วค่ะสำหรับอาฒยาลูกนี้ค่ะบอลไหลสั้นนะคะ
ครับ 7-3ครับ
ออก
ส่งออกครับลูกนี้อเล็กซิสนะครับ เสิร์ฟยาวออกหลังไป
หมดแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ
ลงมาเสิร์ฟครับ
ทำไงอ่ะ หมดแล้วอ่ะ นั่งรอ
จังหวะเสิร์ฟของพิมพิชยาครับ
นั่งรอเร็วๆ นั่งรอ
บอลแรกดีครับลูกนี้
นั่งรอ ไม่เอา นั่งรอก่อนครับโอเค
เก็บเสิร์ฟได้ครับเป็นเบเจลิก้าแล้วครับ
อุ้ยผุงห้อย
เวลานอกเลย
โค้งหลังค่ะเบเจลิก้า
ขอมือ เก่งที่สุด อ่ะ
8-4
นี่คือขนมนะคะทุกคน
4 คะแนน
ขนมอันนี้ มองเห็นปะ
รับขึ้นมาได้
นี่นะคะ ให้อย่างละนิดละหน่อยเนาะ
จ่ายมาลูกนี้ตีมา
เพราะว่าเขาไม่กิน
โดนบล็อก เอาละครับ
นะคะ ให้เปลี่ยนไม่ให้ปลาแล้วก็ไม่กินนะคะ
จ่ายมาหัวเสาตีมาโอ้โห เป็นซาร่าโลโซ่นะครับลูกนี้
ก็เลยให้เป็นขนมโอ๊ยตาย
เก้าแล้ว
ตีผ่านบล็อกมาได้แล้วก็ลงฝั่ง
ลูก
ต่อเวลานอกเลยนั่น
ไทยครับเวลานอกครับไทย
เราจะหมดแรงแล้วดิ
ตอนนี้เรา
เปลี่ยนตัวมั้งสิ
เริ่มมีปัญหาเรื่องการเปิดเกมรุกนะคะ
ปะขึ้นข้างบนกัน
ครับ
ยังไม่สามารถทำแท็กได้
โอเคปะ ชอบกินแต่อย่างเงี้ย ไปไหมเล่า
อยู่ครับเซเบีย
ไป
โซตีครับรองได้
ไปไหม ไปเปล่า
จ่ายมาอาจารย์พรตีลูกนี้เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟได้นะครับอาจารย์พรยกครับตีเอาคัสบอลลูกนี้ครับ
ยัง ยังค่ะ อันแน่ อันนั้นแน่ โอ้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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วโอ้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 
นี้ก็อัชราพรนะคะ
จะมาตีขาตาเขาเนี่ยเนี่ย
รีบตีก่อนนะคะที่บอลจะหลุดมือไปค่ะเพราะว่าบอลของเยโควิช
เนี่ยพอดีพ่อเขาเล่นอ่ะ มา ไม่เอา
พ่อขึ้นไปข้างบนใส่นี่ด้วย
รวยนี่
เสิร์ฟครับอัชราพรครับ
ชอบตีเท้าตา
เสิร์ฟมา ได้ดีครับไหลหลังตีรับได้อยู่
มา
ยกขึ้นมาตี
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
มาเจลิก้าหวดลูกนี้
มาเร็วเร็ว
สามไม่กลางอัชราพรตีรับได้ครับเซเบีย ยกมาซาร่าโลโซ่หยอดครับ ขึ้นมาได้
ไป
ตีครับ
อยู่ไหนล่ะ
เลยครับเป็นชัชชุออนโมกศรีครับโอ้โห แม่ชัก
เข้าห้องน้ำอีก
แรงหน่อยครับสุดท้ายครับเป็นไทยได้คะแนน
แล้วก็เล่นยก
เร็วสิ
คู่เลยนะคะแต่ว่าเป็นทีมไทยค่ะที่รักษาบอลรับ
แน่ เนี่ยอย่างเงี้ย
กว่านะคะแล้วก็สุดท้ายเป็น
รวย เดี๋ยวเหอะ
ชัชชุออนค่ะตีอัดลงไปกลางสนามท้ายคอร์ตนะคะ
เอา ซะงั้น
บอลแรก
มันยังไง
ค่ะเพราะว่าน้องไม่เคาะแล้วตีอัดเลยค่ะ
กินไหมหนมตุ๊บตับอ่ะ ฮะ กินไหม
มาแล้วตีเลยครับนี่ครับ ที่ทางด้านเซอร์เบียรุกไม่ได้นะครับ
เอา
โปแลนด์กระชากข้ามมานะครับทางของชัชชุออนพอดี
ดูค่ะ นั่น <laughs> เดี๋ยวตาไปตามมากัน
แบบนี้ค่ะ
อื
เนี่ย
ลงครับลูกนี้
ไม่รู้จะดื้อทำไม
ซึ่งโค้ชด่วนได้แนะนำแล้วนะคะ
ฮะ
หมายเลข22คือซาร่าโยโซ่ค่ะ
ไม่เข้าก็ไม่เข้านะ
รับหน้าตีมุมลงนะคะชอบตีมุมตรงก็ยังคงเป็นทีมหมายเลขหวังไว้เช่นเดิม
นะ ก็แค่เนี้ย <laughs> เอาขากั้นไว้กัน ขึ้นมาแล้วค่ะ วันนี้ครึ้มๆนะคะ โอ้โห ร้อน เสียงพัดลมเหมือนจะพัง เขาไม่กินอาหารเลยนะ ไก่ก็ไม่กินนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปลาเส้นค่ะ ไม่มีอะไร นั่นแน่ <laughs> เล่นของเขาเอง แต่เขาก็ยังอารมณ์ดีอยู่นะ แต่แค่ไม่กินเท่านั้นเอง ตาก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไร กินน้ำ อาจจะเบื่ออาหาร หรืออาจจะร้อน หรืออาจจะอะไร ตาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เมื่อเช้าเนี้ย ตาก็ ปล่อยให้เขาอยู่หน้าบ้านนะคะ ให้เดินเล่น นะ ก็คืออยู่ในรั้วนั่นแหละค่ะ แต่ว่า พอดีว่าแม่เขา จับรวยไม่ทันเนาะ รวยก็เลยออกมานอกรั้วนะคะ แล้วเราก็เลยไล่ตามจับกันอยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ คือเขาไม่ยอมออกมาจากใต้ท้องรถเนาะ สุดท้ายก็ต้องเอาไม้กวาดนะคะ ไล่ออกมาเนาะ ตาก็จับได้นะคะ ก็เลย ตีไปเพียหนึ่ง คือให้เขาจำว่าไม่เอาแล้ว ไม่ให้ออกอย่างนี้นะคะ แล้วเดินสวนสนามก็กิ้งกือเลยค่ะ ท้องก็ไม่ดีนะ ยังถ่ายเหลวอยู่นะคะ มาโรเองถ่ายเหลวอยู่นะ ไม่กล้าออก รวย เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ผ่านไปซะงั้น อ้าว อะไร นั่น เป็นอะไร หนึ่ง สอง แน่แน่ <laughs> เนี่ยค่ะ เขายังอารมณ์ดีนะ ก็คือเหมือนเขาแค่ถ่ายเหลวอะ แต่ไม่ได้ท้องเสียนะคะ แต่ทีเนี้ยมันจะลำบากกับเรา มันจะลำบาก เพราะว่าเราต้องจัดเก็บไงคะ แล้วทรายอะเนาะ เวลามันไม่เป็นก้อนนะมันจะเก็บลำบาก เอารวยเร็ว มา ปลาเส้นก็ไม่กินค่ะ คือว่าไอ้การถ่ายเหลวอ่ะ มันไม่ดีตรงที่ว่ามันจะย้อยไงคะ มันจะย้อยมาตามทรายเนาะ แล้วก็นำมาเปื้อนขาของมารวยเนาะ แล้วนิสัยของแมวอ่ะ เขาก็จะแบบว่าอะไรที่ติดเท้าเขาจะสะบัดนะคะ นั่นแหละ มันถึงได้ลำบากสำหรับคนที่เก็บนะคะ นั่นแหละ ถ้ามดขึ้นเตียงพี่ตาก็รู้นะคะ ว่าเป็นเพราะใคร นั่น แอะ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 ไม่งั้นก็จะลองเปลี่ยนอาหารดีไหม อาหารเม็ด ตอนนี้เขากิน I am อยู่นะคะ I am กับวิสกัสนะคะ สีม่วง ถุงสีม่วง หรือจะลองเปลี่ยนอาหารดู ตาลองซื้อไก่ เอ้ย ซื้อปลามาต้มให้เขาแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่กินอยู่ดีเนาะ เหมือนกินแค่แบบลิ้นแตะๆ แล้วก็ไม่กินนะคะ ตาก็เหนื่อยใจเนาะ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง นั่นแหละค่ะ เขาแหละ หอมพวงมาลัย <laughs> น้ำแดงนี่ของท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็มีน้ำมีพวงมาลัย แล้วก็มีพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ดอก พวงมาลัยดอก ดาวเรือง โอ้โห คิดนาน <laughs> เป็นตามนี้ค่ะทุกคน วันนี้วันพระนะคะ ตากินเจเหมือนเดิมเนาะ นะ เป็นไงลูกพี่อะ ลูกพี่อะ จะออกมาไหมลูกพี่อะ <laughs> ไปก่อนค่ะทุกคน ขอพักผ่อนกันนะคะ